สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูเล็กเช่นเคยนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ แล้วเราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะ ซอยเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราจะพาทัวร์นะคะ พาชมนะคะ ในส่วนของสต็อกรถนะคะ ของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ ว่าเรามีรถเนี่ยจำนวนมากเลยหลากหลายมากๆเลยนะคะ โซนนี้ที่เรายืนกันอยู่นะคะ เป็นรถเก๋งนะคะ มีทั้งเป็นรถ Honda นะคะ Toyota นะคะ Honda ก็จะมีเป็น Honda อ่า Accord นะคะ City นะคะ มี Toyota Camry อ่ะตัวอ่าใช่ Toyota Camry นะคะ Altis นะคะ แล้วก็ Vios นะคะ มีให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก Eco Car นะคะ ก็จะมีเป็นพวก Suzuki Swift นะคะ Nissan March นะ อ่าแล้วก็ Yaris นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกสรรเยอะมากๆเลยนะคะ พาเดินชมกันไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ย ลูกค้าสามารถคอมเมนต์นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามหนูเล็กได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ พาชมนะคะไปรอบๆเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถที่รอปล่อยนะคะ อ่ะลูกค้า จองนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยรอปล่อยก็จะอยู่แถวนี้เลยนะคะ มีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อให้ลูกค้าเลือกกันเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นคันนี้นะคะ เป็น Honda City ค่ะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ Vios นะคะ เราก็จะมีทั้งเป็นรถ อ่า เบนซินนะคะ แล้วก็เป็นรถสองระบบนะคะ สามารถให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะ ว่าอยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ ผ่านเดินชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจจะออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ เราบอกเลยนะว่าเรามีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้านะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษมากๆนะ เพราะบอกเลยว่าดอกเบี้ยของรถมือสองนะคะ ขั้นต่ำก็ สี่ แล้วนะ สี่ บาทแล้วนะ ของเรามีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ไม่พอนะคะ เรามีโปรโมชั่นสำหรับการส่งรถสไลด์นะคะ ฟรีไปถึงหน้าบ้านนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะ นี่หรือว่าจะเป็นรถกระบะเราก็มีนะคะ สำหรับตอนนี้ที่ลูกค้าที่กำลังมองหารถนะคะ ที่จะ กลับไปใช้นะคะที่บ้านเกิดเนาะกับภูมิลำเนาช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ลูกค้า พลาดไม่ได้เลยนะ รถกระบะนะคะ หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งนะ เอส ยู วี นะคะ หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวขนาดกลางนะคะ เรามีหมดเลยนะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ ลูกค้าสีขาวสีบรอนซ์เงินสีดำสีแดงนะคะ มีหมดเลยนะคะ พาชมกันไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดสะดุดใจนะคะ คันไหนอยากได้รถคันใดนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ Fortuner นะคะ หน้าแชมป์ของเราก็มีนะคะ คันนี้แต่งซิ่งเลยสวยๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็น Fortuner ตัว All New นะคะ เราก็มีเช่นกันนะคะ รถของเรานะคะ สต็อกแน่นๆเลยนะ สามร้อย เกือบ สี่ร้อย คันนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะ ยังมีโกดังสามที่เป็นสต็อกรถที่เข้าใหม่นะคะ รถพวกนี้คือเป็นรถที่เรามีการปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ที่โกดังสามของเราเนี่ยจะมีรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ มีเยอะมากๆเลยนะ สำหรับคันนี้ก็เป็น Nissan March นะคะ สีขาวสวยๆเลยนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ สำหรับคันนี้เลขไมล์บอกเลยน้อยมากนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง รถสวยสภาพเดิมๆเลยนะคะ สีขาวๆแบบนี้นะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ เครื่องเบนซิน เครื่องเดิมนะคะ ไมล์แท้นะคะ ไมล์ของเราไม่เคยกรอง ไม่มีเขี่ยไมล์อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ก็ผ่อนเบาผ่อนสบายค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สามารถออกรถคันนี้ได้เลยคนเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้ผู้กู้ร่วมนะ หรือลูกค้าที่ประกอบอาชีพนะคะ อ่า รับจ้าง หรือว่าจะเป็นค้าขายนะคะ อาชีพอิสระทั้งหลายนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ลูกค้าเนี่ยมีแหล่งที่มาสามารถตรวจสอบที่มาของรายได้ได้ชัดเจนนะคะ ลูกค้าก็สามารถออกรถที่นี่ได้เลยนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเข้าไปเซ็นให้ถึงที่เลยถึงหน้างานเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะคะ รถกระบะนะ แล้วก็เป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้า ตัว Nissan Black Edition เราก็มีหลายสีเลยนะคะ เรามีทั้งสีแดง สีดำ สีขาวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดรอช่วงสงกรานต์เนี่ยอาจจะไม่ทันเวลานะคะ เพื่อลูกค้าจะได้มีรถใช้ในการขับไปเที่ยวนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยว พาครอบครัวกลับบ้านเกิดนะคะ นี่ นี่ในส่วนนี้ก็จะเป็น Toyota Fortuner นะคะ All New นะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถตู้นะคะ อยากเอาไปใช้งานนะคะ ไปเป็นการประกอบอาชีพนะคะ หรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ นี่รถตู้เราก็มีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีขาวนะคะ มีหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นโฉม โฉมกันดั้มนะคะ พาเดินทัวร์นะคะ อันนี้เดินทัวร์เลยนะว่าเรามีรถรุ่นใดยี่ห้อใดกันบ้างนะคะ สต็อกของเราแน่นๆเลยนะคะ รับรองเลยว่าเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าแน่นอนนะคะ นี่ รถ Fortuner นะคะ ตัวนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยจะเป็นรถปลดระวางนะคะ ของธนาคารสีชมพูนะคะ ในส่วนของการดูแลรักษาบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ปลดระวางนะคะ มีการเช็ครอบไมล์ทุกระยะไมล์เลยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่เลยนะคะ เป็น Legender นะคะ รถประเภท Legender ที่เรานำเข้ามานะคะ ส่วนมากจะเป็นรถ Test Drive นะคะ แล้วก็เป็นรถ demo นะคะ รถบอกเลยว่ายังไม่เคยมีเจ้าของ เป็นน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ Legender ของเรานะ มีทั้งตัว สองจุดสี่ วี นะคะ สองจุดแปด วี นะคะ ขับสี่นะ ขับสี่ทั้งหมดเลย Legender ที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะคะ น้องๆป้ายแดงนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าแจ้งว่าโอ้ราคาไม่ค่อยต่างจากป้ายแดงเท่าไหร่บอกเลยว่าป้ายแดงนะ ลูกค้าอาจจะต้องรอรถนะคะ แต่ถ้าออกรถกับเราเนี่ยลูกค้าไม่ต้องรอรถเลย เรามีสต็อกรถนะคะ รอออกได้เลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รถที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าทางบริษัทเพชรยนต์เนี่ยคัดรถทุกคันนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ ที่สำคัญเลขไมล์ไม่มีกอไมล์สีไม่กลับสีด้วยนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นโฉมหน้านะคะ มาดูกันข้างหน้าบ้างนะคะ ตัว Legender นะคะ บอกเลยจอดเรียงๆสวยๆแบบนี้นะคะ บอสเราเนี่ยสต็อกกันมาให้อย่างเนืองแน่นเลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถเลขทะเบียนได้ลูกค้าแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ส่งมาส่งมาให้หนูเล็กสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แต่สอบถามกันเข้ามาก่อนนะ เบอร์โทรศัพท์ตามที่เราให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ เอกสารในการออกรถบอกเลยไม่ยุ่งยากค่ะ แค่ลูกค้ามีบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านนะ เอกสารราย อ่า ยืนยันรายได้นะคะ แล้วก็ statement นะคะ ลูกค้าก็สามารถออกรถได้แล้ว หรือลูกค้าท่านใดที่ทำอาชีพอิสระรับเงินสดนะคะ ก็สามารถออกรถได้เช่นกัน ไม่มีประกันสังคมก็ออกรถได้เช่นกัน หรือลูกค้าแจ้งว่าติดแบล็คลิสต์เราก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ รองรับสำหรับเคสลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวรถ เอส ยู วี นะคะ บอกเลยว่าดอกเบี้ยเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยเท่าๆกับรถเก๋งเลยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่าๆกันเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยเช่นกันนะคะ โซนนี้กันบ้างนะคะ จะเป็นโซนรถกระบะอ่าคันนี้เราก็มีนะคะ Honda นะ Mobilio นะคะ คันนี้ก็เป็นมินิแวนนะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ เหมาะสำหรับ ลูกค้านะคะที่มีครอบครัวที่เกิน ห้า ท่านขึ้นไปนะคะ รถคันนี้ เจ็ด ที่นั่งสะดวกสบายและที่สำคัญนะคะ ขับขี่ สมรรถนะดีด้วยนะคะ ขับในเมืองได้สบายๆนะคะ แล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้ ทรงเขาจะยาวๆหน่อยนะ สำหรับคันนี้เราเปิดราคาขายกันอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ลูกค้าได้ฟิล์มไปเลยนะ ได้ฟิล์มไปให้แล้ว แล้วก็ติดคิ้วกันสาดไปให้รอบคันเลยนะคะ เรามีการปรับสภาพให้ออกมาดูสวยงามมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของโซนรถกระบะกันบ้างนะคะ รถกระบะเราก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะโซนนี้จะเป็นประเภท รถโตโยต้านะคะ โตโยต้ารีโวมีทั้งแคปนะคะ สี่ประตูนะคะ ตัวสูงตัวเตี้ยมีหมดเลยนะคะ บางคันเนี่ยมีการแถมหลังคาแครี่บอยให้ไปด้วยนะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดแจ้งว่าไม่ชอบไม่อยากได้แครี่บอยนะคะ เราก็สามารถถอดออกให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนิสสันมาร์ชนะคะ นิสสันมาร์ชคันนี้บอกเลยนะคะว่าราคาน่าน่ารักมากนะคะ ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี แอล นะคะ เป็นแฮชแบ็กนะคะ ห้า ประตู เบาะหลังปรับพับได้นะคะ ลูกค้าเป็นรถอเนกประสงค์เลยก็ว่าได้นะคะ หากลูกค้าไม่ใช้งานเบาะหลังอยากจะนำไปใช้ขนของก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะตัวนี้ คันนี้เลขทะเบียนนะคะ หนึ่งกไก่นหนู ห้าแปดแปดสาม นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเช่นกันนะคะ นิสสันมาร์ชเรามีอยู่ สาม สีด้วยกันนะคะ มีสีดำ สีแดง แล้วก็สีขาวนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นโซนรถกระบะนะคะ หรือจะเป็น Mitsubishi คันนี้นะคะ ไททันนะคะ ตัวยกสูงของเรานะคะ คันนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวเลขไมล์อะค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ราคาขายเราเปิดขายกันอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เครื่องดีเซล สำหรับลูกค้าที่มองหารถนะคะ เครื่องดีเซลอยู่นะ คันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นตัวเกียร์แมนนวลนะคะ ขับเคลื่อนแบบสนุกมากๆเลยนะคันนี้ และที่สำคัญนะคะ สีขาวนะ สีขาวซื้อป้ายแดงต้องเพิ่มเงินด้วยนะคะ และบางทีเนี่ยอาจจะต้องรอรถด้วยนะ อ่า คันนี้ใหม่มากๆเลยนะคะ ทะเบียนคันนี้ สาม ทพเท่าต่อเต่า สองเก้าศูนย์เจ็ด นะคะ โอ้โห เราก็ได้กล้องหลังไปแบบ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมกันไปเรื่อยๆนะคะ รถกระบะเราก็มีเข้ามาใหม่เป็นจำนวนมากเลยนะ ทั้งโฉมเก่าโฉมใหม่นะคะ ตัวหน้าหล่อนะ รีโวนะคะ เรามีหมดเลยนะ สต็อกเราแบบแน่นๆล้นๆเลยนะคะ รถกระบะดอกเบี้ยเราก็เป็นดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะคะ ลูกค้ารถกระบะสามารถจัดยอดได้เต็มด้วยเช่นกันนะ ลูกค้าสายทำมาหากินนะคะ สายซิ่งมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้โทรมาหนูเล็กรับสายนะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ก็พาชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ